เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนดอนแร่ ราชบุรี ตอนผ้าดอนแร่ ผืนผ้าซิ่นจกไทยยวนดอนแร่ ราชบุรี เส้นด้ายหลากสีที่ช่างทอผ้าบรรจงใช้ขนเม่นควักเพื่อสร้างลวดลายบนด้ายเส้นยืน เป็นอัตลักษณ์ของการถักทอผืนผ้าซิ่นจกของชาวไทยยวนราชบุรี ผ้าซิ่นจกเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทยยวนที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งพวกเขายังคงรักษาไว้อย่างเหนียวแน่น และยังคงฝังรากลึกอยู่ในชุมชนแห่งนี้ ที่นี่ ชุมชนดอนแร่ จังหวัดราชบุรี
ตรงนี้เป็นชาวไทยยวน ซึ่งอพยพมาจากเชียงแสนเมื่อครั้งรัชกาลที่หนึ่ง แล้วมีการทอผ้าตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นการทอผ้าที่เชื่อมโยงถึงวัฒนธรรมถึงประเพณี
ด้วยพื้นเพของบรรพบุรุษที่เป็นชาวล้านนา ชาวไทยยวนชุมชนดอนแร่จึงได้รับการเรียกขานว่าเป็นชาวล้านนาห่างถิ่น ที่มีวิถีวัฒนธรรมเชื่อมโยงกับผืนผ้า อย่างเช่นความสามารถในการทอและจกที่ต้องใช้ความประณีตใช้สมาธิเพื่อสร้างลวดลายบนผืนผ้า สตรีไทยยวนที่ทอผ้าเป็น จึงสื่อแสดงถึงความเป็นกุลสตรี และมีคุณสมบัติของการเป็นแม่บ้านแม่เรือน
เขาเล่าว่าหญิงหญิงสาวชาวไทยยวน ถ้าจะแต่งงานหรือออกเรือนได้จะต้องต่อผ้าเนี่ยเป็น เพื่อที่จะเอาไปรับไว้พ่อแม่สามี
ในงานตักบาตรเทโวของวัดดอนแร่ที่ย้อนรำลึกถึงการลงเทวโลกของพระพุทธเจ้า ซึ่งถือเป็นพิธีการทำบุญสำคัญของชาวพุทธ สตรีไทยยวนดอนแร่จะสวมใส่ผ้าซิ่นในรูปแบบต่างๆ ทั้งที่ผ่านการถักทอด้วยฝีมือของตนเอง หรือผ่านการซื้อหา ซึ่งสื่อแสดงถึงการใช้ผ้าในวาระพิเศษและความผูกพันกับศาสนาอย่างแนบแน่น เมื่อมองผ่านผืนผ้าที่สวยงาม ที่เป็นผลจากฝีมือการถักทอที่ประณีตบรรจงของสตรีไทยยวนดอนแร่ จะพบกับความหลากหลายทั้งรูปแบบและลวดลาย ผืนผ้าที่สวยงามเหล่านี้จะใช้ในวาระพิเศษ ผ้าซิ่นตีนจกผืนนี้ มีลักษณะของผ้าโบราณที่ประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นหัวซิ่น ตัวซิ่น และตีนซิ่น ผืนนี้เป็นผ้าซิ่นที่จกลวดลายเต็มทั้งผืน เป็นความงดงามของผืนผ้าที่ผ่านการผสมลายโบราณต่างๆเข้าด้วยกัน ตามความคิดสร้างสรรค์ของผู้ทอ ผ้าซิ่นที่สร้างสรรค์ถักทอเพื่อใช้สวมใส่ในชีวิตประจำวันจะมีชื่อเรียกเฉพาะ ซิ่นตาเป็นผืนผ้าที่จกลวดลายเป็นหมู่สลับกับการทอผ้าพื้น ซิ่นซิ่วจะเป็นซิ่นที่ทอสำหรับนุ่งทำงานอยู่กับบ้าน ตีนซิ่นเป็นผ้าผืนดำ ตัวซิ่นเป็นพื้นสีเขียว หัวซิ่นเป็นสีแดง มีการจกลายที่บริเวณรอยตัวแต่ละส่วนของผืนผ้า ซิ่นแล่หรือซิ่นเลื่อนเป็นผ้าที่ไม่มีการจกลายใช้สวมใส่สำหรับการทำงานในชีวิตประจำวัน ผ้าดอนแร่ผืนผ้าซิ่นจกที่ผ่านการถักทอด้วยฝีมือสตรีไทยยวนไม่ใช่แค่ผืนผ้าที่ใช้ประโยชน์ในการสวมใส่ แต่ยังมีความเชื่อมโยงกับคุณค่าที่เป็นความเชื่อทางศาสนาวัฒนธรรมและสื่อแสดงความหมายความเป็นกุลสตรีของผู้ทอ นับว่าเป็นคุณค่าทางภูมิปัญญา ที่สะท้อนถึงวิถีวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าของชุมชนดอนแร่อำเภอเมืองราชบุรี เรื่องราวการถักทอผืนผ้าของชุมชนดอนแร่ราชบุรียังไม่จบเพียงแค่นี้แล้วพบกันในตอนต่อไป